เปิดไปที่หน้า37บทธาตุกรรมฐาน หันธรรมยังธาตุปัจเจเวคณาปาทังพนามัสเสม ยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตะเมเวตังสิ่งเหล่านี้นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยะติทางจีวรังตะทุปปุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือจีวร และคนผู้ใช้สอยจีวรนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสสัตโต มิได้เป็นสัตตวะอันยั่งยืนนิจชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโญ ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพพานิปนะอิมานิจีวรานิอาชิคุชานิยานิมก็จีวรทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังปูติกายังปัตตวามครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วอติวิยาชิคุชานิยานิชายันติมย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกันยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง นี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยะทิทางบินดับปาโตตาทุปาปุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือบิณฑบาตและคนผู้บริโภคบิณฑบาตนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิจชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโญ ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพโพปันนายังบินดาปาโตอาชิคุชานิโย ก็บิณฑบาตทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังปูติกายังปัตตวาม กับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วอาติวิยาจิคุชานิโยชายติ ย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน ยะถาปัจจายังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังสิ่งเหล่านี้นี้เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิด ยาทิทางเสนาสนังตะทุปะปุญชโกจะปุคัลโล สิ่งเหล่านี้คือเสนาสนะ และคนผู้ใช้สอยเสนาสนะนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตวะอันยั่งยืนนิจชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโย ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพพานิปันนะอิมานิเสนาสนานิอาชิคุชานิยานิ ก็เสนาสนะทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังปุติกายังปัตตวามครั้นมาถูกเข้ากับกายอันเน่าอยู่เป็นนิดนี้แล้วอาติวิยาชิคุชานิยานิชายันติมย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกันยะถาปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตัง นี่เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้นกำลังเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เนืองนิดยะทิทางกิลานะปัจจยะเพสัชชะปริคารมตะทุปะปุญชโกจะปุคโล สิ่งเหล่านี้คือเภสัชบริขารอันเกื้อกูลแก่คนไข้และคนผู้บริโภคเภสัชบริขารนั้นธาตุมัตตโก เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาตินิสัตโต มิได้เป็นสัตตวะอันยั่งยืนนิจชีโว มิได้เป็นชีวะอันเป็นบุรุษบุคคล สุญโญ ว่างเปล่าจากความหมายแห่งความเป็นตัวตนสัพโพปันนายังกิลานะปัจจยะเภสัชปริคาโรอาชิคุชนิโยมก็ขีลานาเภสัชบริขารทั้งหมดนี้ ไม่เป็นของน่าเกลียดมาแต่เดิมอิมังปูติกายังปัตตวาม <coughs> กายอันเน่าอยู่เป็นนิจนี้แล้วอติวิยาจิคุชานิโยชายติมย่อมกลายเป็นของน่าเกลียดอย่างยิ่งไปด้วยกัน นะ <coughs> เปิดไปที่หน้า 22 สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขามสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามาริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตามควรที่จะสังเวชอะยังกายโย ร่างกายนี้ อะจิรัง ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณชุดโต อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติ จักนอนทับปะทวิง ซึ่งแผ่นดินกะลิงคัลลังอิวา ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทางหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารามสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสัมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้ หันธรรมยังอภินหปัจเจเวคณาปาทังพนามะเสม ชาราธัมโมมิจารังอนาติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาติโต เจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมันนาเปนานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโกมหิกัมมทายาโตกัมมะโยนิกัมมะปันธุกัมมะปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกะริสามิมกาลยานังวาปาปะกังวามตัสสะทายาโทภวิสามิมเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นนั้นสืบไป อัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิดอันตมยังภัทเทการตคาทายโยพนามาเสม อาติตังนานวาขะเมยยานัปปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปะหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามนุปรุหะเยมผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณังสุเวมความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังขลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนามเพราะการผาดเพียรต่อมาจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะตันทิตัง ภัทเทกรโตติสันโตอจิคเตมุนี มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกลียดค้านทางกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม